ไปทุกที่ทุกคนก็
เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง
รู้แล้วนะครับว่าวันที่ 14 พฤษภาคมทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์กัน
แล้วได้บริหารประเทศชาติติดต่อต่อเนื่องกันมา
ก็ตื่นตัวกันครับ
จากการปราศรัยของพี่น้องความต้องการของพี่น้องประชาชนตอนนี้
แม้กระทั่งล่าสุด เลือกตั้ง
พอจะได้
ผมว่าพี่น้องประชาชนที่เราเจอทั้งหมดก็อยากให้เศรษฐกิจมันดี
เมื่อปี 62 ได้สส3 คน
นะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีก็หมายถึงปากท้องพี่น้องประชาชนก็
บิ๊กตู่ยังเชิญไปร่วมรัฐบาล
ขายของได้ มีคนซื้อของ
พี่น้องครับ
นะครับ ทุกอย่าง
3คนยังเชิญไปร่วมรัฐบาลเอาตบมือหน่อยว่า
มันดีไปหมดอ่ะ วันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าการเมืองมันจบ หมายถึงพอเลือกตั้งเสร็จมีรัฐบาลที่เข้มแข็ง
เพราะอะไร
เศรษฐกิจก็คงดีนักลงทุนก็มาเยอะๆโคราชเราจะได้กลับมาเหมือนอย่างเดิมอีกที
เพราะพรรคชาติพัฒนานะครับ มีประวัติทางการเมือง
ท่านคะประเด็นหลักตอนนี้คือประชาชนเสียค่าไฟฟ้าค่อนข้างแพงเนี่ย
เป็นที่ยอมรับ มีคนเก่งคนดีมีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์
ร้องกันมาเยอะเลยท่านจะมี
ก็
คำ
ที่
ของ
แนะนำยังไง
สำคัญ
เราก็มี
บ้าง
ที่สุดก็คือว่า
นโยบายคือการปรับโครงสร้าง
เวลาร่วมรัฐบาลเนี่ย
ของน้ำมันก่อนนะครับพอกลับโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าไฟฟ้าลงด้วย
รัฐมนตรีของพรรคชาติพัฒนา ไม่เคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นะครับแล้วเราก็ไปปรับค่า FT เนี่ย FT เนี่ยเราก็ต้องปรับแล้วก็อย่างตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่า
นี่แหละครับ คือจุดแข็ง ของชาติพัฒนา
น้ำมันที่เราไม่ใช่ไฟฟ้าที่เราสำรองเนี่ยบางทีมันมาจากแก๊สเยอะ
พี่น้องครับ แต่วันนี้ เป็นพรรคชาติพัฒนากล้า
เราต้องเปลี่ยนจากแก๊สให้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะต้นทุนจะถูก
เพราะอะไรครับ
นะครับแล้วก็ต้องกลับไปปรับดูทั้งหมดอีกอย่างว่า
เพราะว่าคุณกรณ์จาติกวณิช
ใน FT มันมีอะไรบ้างที่จะต้องแก้ไขได้
ท่านไปจดทะเบียนตั้งพรรค
แต่ว่าพรรค
เพราะตอนนี้ประชาชนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันหมดนะเพราะแพงมากเลย
ท่านชื่อว่าพรรคกล้า เดิมทีท่านอยู่พรรคประชาธิปัตย์
รู้สึกเครียดกันทั้งประเทศแหละตอนนี้
รู้จักท่านกรณ์ไหมครับ
ครับ
หมายความว่าพรรคชาติพัฒนากล้า
ก็
กรณ์จาติกวณิชนะ
สนับสนุนเรื่อง บ้านพี่น้องประชาชนติดโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ
เขาเป็นนักการเมืองที่
อะไรนะ
หมายความว่า
นะครับ
สนับสนุนให้พี่น้องประชาชนติดโซลาร์เซลล์โดยที่เรา
มีความรู้มีความสามารถทาง
ใช่ครับ
ช่วยเหลือ
การเมืองทางด้านเศรษฐกิจดีมาก
ตอนนี้เราก็จะมี กองทุน
นะครับ
นะครับเพื่อจะติดตั้งโซลาร์เซลล์
ทำไมเขาถึงตัดสินใจ
นะครับเพื่อได้นำกลับมาใช้
ผลจากกรเนี่ยเป็นคนที่คนไทยทั้งประเทศให้ความเชื่อมั่น
นะครับก็จะทำให้ ค่าไฟฟ้าลดลงเพราะอย่างที่ผมบอกอะ
นะครับ
แก๊ส
ทำไมกรจาติกวณิช
unit หนึ่งประมาณ 5บาท
ถึงตัดสินใจ
แต่ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ประมาณแค่2
นะครับ
บาทกว่าแค่นั้น
ยุติบทบาททางการเมืองกับพรรคกล้า
แต่ว่า ในขณะที่ การผลิตไฟฟ้าเนี่ย
แล้วมาร่วมกับพรรคชาติพัฒนา
เป็นแก๊สประมาณ 90% เป็นพลังงานแสงอาทิตย์แค่
นะครับก็เพราะเขาเห็นว่า
10ในขณะที่แพงกว่า
พรรคของเรา
แต่กลับมากกว่าไอ้ของถูกกับน้อยมันต้องกลับกันอะ
ไม่เคยมีปัญหากับใคร
เอาของถูกมาผลิตให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่เคยขัดแย้งกับใคร
ตอนนี้การแข่งขันค่อนข้าง
ไม่เคยสร้างปัญหาใดๆ
ดุเดือดกันมากตอนนี้
ผมว่าดีนะ
เวลาร่วมรัฐบาล
การแข่งขันดูเดือดอย่างเงี้ยทุกคนก็พยายามที่จะไปหานโยบายดีๆมาให้ประชาชนคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือประชาชน
เหมือนเป็นสุภาพบุรุษทางการเมือง วันนี้ท่านก็เลย ได้มาร่วมงานทางการเมืองกับชาติพัฒนา
และอย่างหนึ่งคนแข่งขันเยอะๆ
เราให้เกียรติท่านท่านให้เกียรติเรา
คนมาเสนอตัวเยอะๆมันก็เหมือนกับเราก็มี
นะครับพรรคชาติพัฒนาวันนี้ก็เลยมีกล้า
ที่ไปหลายๆที่เรามีโอกาสจะเลือก
เข้ามาต่อท้าย
เยอะ
ให้ประชาชนมี
นะครับ
ใช
ทางเลือก
่
เดี๋ยวพี่น้องจะบอกโอ้ยแต่ก่อนไม่กล้านี้
ก็ถามว่าเรื่อง แก้ปัญหาเรื่องไฟฟ้านี่
ทำไมเพิ่งมากล้า
โดนใจพี่น้องประชาชนไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อะไรนะ
เพราะว่า
มันโดนใจพี่น้องประชาชนไหมครับแก้
มีท่านกรมา
เรื่องอะไร
เรื่องไฟฟ้าเนี่ยครับ
ร่วมนะครับ
ผมว่าวันนี้เนี่
ต้องไปแก้เรื่อง
คราวนี้
ย
การเลือกตั้งครั้งนี้
ที่จากที่เราดูแล้วเนี่ยทุกพรรคก็จะพูดถึงเรื่อง
จะมีความหมาย มีความสำคัญ
การแก้ไขปัญหาราคา
กับพี่น้องชาวโคราชมาก
น้ำมันและค่าไฟฟ้าแต่จริงๆเนี่ย
นะครับเพราะเราถือว่าเราเป็นพรรค
ชาติพัฒนากล้าเนี่ยตั้งแต่วันเปิดตัวมาเดือนกว่าแล้วเราพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย
ของคนโคราช เราอยากจะให้พี่น้องทุกท่านในฐานะเป็นคนโคราชเป็นชาวโคราช
ที่จะต้องปรับราคาน้ำมัน นะครับปรับราคาแก๊สและปรับราคา
ได้ช่วยกันสร้างพรรคโคราชให้เข้มแข็งให้เติบโตได้ไหมครับ
ฟังไอ้มอเตอร์เวย์เนี่ยต้องเปิดในปีนี้นะครับ
คือต้องเปิดในปีนี้อย่างน้อยต้อง
ได้ไหมครับ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่น้องครับ
ครึ่งหนึ่ง อันไหนเสร็จแล้วต้องเปิดเก็บไว้ทำไมอ่ะ
รักษาเอาไว้ เดี๋ยวรุ่นพวกเราเนี่ยนะครับ
ถามนิดว่าจะเก็บไว้ทำไม ก็มันของมันเสร็จแล้วก็เปิดให้คนไปใช้
ก็เป็นคลื่นกระทบฝั่งเข้าฝั่ง
คุณจะใช้ฟรี
แต่ว่าคนรุ่นใหม่ลูกหลานของเรา
คุณยังไม่พร้อมจะเก็บตังค์คุณให้เขาใช้ฟรีเพราะว่าสิ่งที่สร้างไป
ลูกหลานของทุกท่านก็สามารถ
77,600 ล้าน มันเงินภาษีอากรของคนทั่วประเทศ
ที่จะเข้าสู่ถนนการเมือง
มันไม่ใช่เงินของกรมทางหลวง
ในฐานะ เป็นสมาชิกพรรค
จะเก็บไว้ทำไมก็ต้องไปถามอธิบดีกรมทางหลวงท่านจะเก็บไว้ทำไม
ของคนโคราช แล้วจะเล่นการเมืองนะครับระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติก็อยู่
เพราะพี่น้องประชาชนให้โอกาสพรรคชาติพัฒนากล้าจะไปผลักดันเรื่องนี้ให้
อ๋อแน่นอนแน่นอนนะยังไงเรื่องนี้เป็นประเด็น
พรรคของคนโคราช นะครับวันนี้เราถึงมี
หลักเลยเพราะช่วงสงกรานต์เนี่ยมีพี่น้องประชาชนบ่นกับผมมาเดินทางประมาณ 7-8 ชั่วโมงอ่ะ
หัวใจเดียวกันว่า เราต้องการอยากจะเห็น
นะครับแต่ผมไม่ทราบเจ้าหน้าที่ทางกรมทางหลวงก็
พรรคของคนโคราช นะครับได้เข้มแข็งได้เติบโต
ไม่ทราบเปิด 3วัน 11 12 13 14 15 16 ขากลับขาไปให้3วันก็กลับไปทำไมไม่เปิดทิ้งไปเลย
และก็เป็นที่พึ่งเป็นที่หวัง ในการที่จะพัฒนาโคราชของเราให้เจริญรุ่งเรือง
น่าจะเปิด
เก็บไว้ทำไม
วันนี้
ให้ใช้ M6 ตลอดไป
เดี๋ยวคุณเทวัญลิปตพัลลภ
ก็ใช้เปิดใช้ไปแล้วถามผมตอบคำถามให้ผมได้ก่อนว่า
ก็จะมาพูด ให้ทุกท่านได้รับทราบว่านโยบายของพรรคมีอะไรบ้าง
ทำไมถึงไม่เปิดให้ใช้ ทำไมมาเปิด3 วันกลับ3 วัน เพื่ออะไรและจริงๆคนที่กลับ
นโยบายของ โคราช
สงกรานต์เนี่ยเขากลับก่อนประมาณ 2 อาทิตย์
เมื่อ มีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวท่านก็จะพูดให้พวกเราได้รับทราบ
แล้วเดินทางกลับอีก2 อาทิตย์นี่มาเปิด3วัน 3วันนะคนใช้น้อยแล้ว
คุณเทวัญเมื่อก่อน
นี่ก็คือสิ่งที่
เป็นสส
ไม่เคยเห็น
โคราช
พี่น้องประชาชนอยู่ในสายตา
หลายสมัย นะครับคราวที่แล้วไปลงในระบบบัญชีรายชื่อ
ต้องเลย
นะครับ
ถูกปะ
เขตหนึ่งโคราช
แล้วอันเนี้ยยิ่งไอ้ประเด็นไปโทษพรรคนั้นพรรคนี้
ชาติพัฒนาชนะมาตลอด พี่น้องครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ไม่เคย
ก็
ในเรื่อง
แพ้ใคร
มันเปิดมันเสร็จแล้วทำไมจะ
ของพลัง
ตั้งแต่เลือกตั้งมา
ไม่เปิด
โดยเฉพาะเรื่องพลังงานน่ะท่าน
คราวที่แล้วเราพลาดท่า
คุยกับพี่หมอเมื่อคืนจ้าบเลยจน 4-5 ทุ่มเนี่ย
นะครับเพราะว่าคุณเทวัญไปลงระบบบัญชีรายชื่อ
นะครับตอนนี้เห็นโพ
คราวนี้พรรคชาติพัฒนาก็เห็นว่า
มี
คุณเทวัญเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์เป็นอดีตรัฐมนตรี
ทางหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาก็ จะตัดกับเขาตลอด ท่านกรท่านมองยังไง
นะครับ แล้วก็มี connection
คือผมมองว่าอย่างนี้
กับพรรคการเมืองหลายหลายพรรค
เราเห็นชื่อท่านกรเนี่ยติดเป็นแคนดิเดตนายกตลอดเพราะว่า
ที่สามารถประสาน นะครับประโยชน์เพื่อที่จะพัฒนาได้
ประชาชนเนี่ยอยากหาคนที่มีฝีมือ
นะครับวันนี้ พรรคก็เลยได้ตัดสินใจ
คนที่มีความรู้ทางเรื่องเศรษฐกิจเพื่อมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจมาแก้ไขปัญหาเรื่องของแพงมาแก้ไขปัญหา
ส่งคุณเทวัญลิปตพัลลภ ให้ลงสมัคร เป็นผู้สมัครสสเขตหนึ่งโคราช
ของเรื่องปากท้องประชาชนน่ะ
เอาไหมครับ เอาไหมครับ
เขาก็เลยมองว่าคุณกรเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่ในแวดวงการเมืองเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เลยคิดว่ามีความเหมาะสม
เอาครับ คราวที่แล้วเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งใบเดียวนะ การเมืองไทยเนี่ยเราเลือกตั้งเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปกลับมา
ก็เลยเห็นโพลติดตลอด ผมว่า ให้โอกาสถ้าให้โอกาสพรรคชาติพัฒนากล้าเข้ามาทำงาน
ไม่เคยมีอะไรเป็นรูปแบบเดียวกันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ก็จะเห็นนะครับว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย
เมื่อก่อน
จะถูกต้องจะตรงจุด
เลือกสองใบ
พอการเมืองบอกว่า
แต่ว่าคนกับพรรคเบอร์เดียวกัน
เงินจะเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่าจะใช้เงินกัน
ทั้งประเทศ ต่อมาปี
ครับเราก็ได้ข่าวตลอดเวลานะครับว่ามีการซื้อตัวสสตั้งแต่ยังไม่ยุบสภา
62 เลือก หนึ่งใบ ให้ท่านเลือกทั้งคนทั้งพรรค
นะครับแล้วก็หลังจากยุบสภาแล้วก็มีการใช้จ่ายเงินกันมากยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องฝากถึงกกตให้กกตเร่งรัดเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้
ในใบเดียวกัน วันนี้มาอีกแล้ว แยกเป็นสอง ใบ ใบหนึ่งเลือกคนที่รักอีกใบหนึ่งเลือกพรรคที่ชอบ
นะครับต้องช่วยเข้าไปดูเพื่อจะได้ให้การเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรม
นะครับ แต่
เรื่องการจับมือนี่
ไม่ใช่เบอร์เดียวกันนะ
ได้คุยกันไหมครับ
ผู้สมัครสสเขต
อะไรนะ
เรื่องการจับมือได้คุยพูดคุยกันหรือยัง
เนี่ย ไปจับเอาเบอร์ใครเบอร์มันนะ
ก็ยังไม่ได้คุยผมไม่ได้คุยกับผมยังไม่ได้ไปไหนเลยผมอยู่ในพื้นที่อย่างเดียวเลย
แม้ จะเป็นพรรคเดียวกันสมัครในจังหวัดเดียวกัน
คิดว่ายังอีกไกลใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปไหน
นะครับ
อะไรนะครับ
ผู้สมัครสสเขตต้องไป
ยังอีกไกลใช่ไหมครับต้องรอหลังเลือกตั้ง
ผมว่ามันต้องรอดูหลังเลือกตั้งอะนะ
จับ เบอร์ใครเบอร์มัน นะครับ
วันนี้ยังประเมินอะไรไม่ได้แต่ผมไม่ทราบว่าเพราะผมอยู่กับ
แต่เบอร์ ที่ให้พี่น้องเลือกพรรค
การหาเสียงอย่างเดียวไม่ได้ไปคุยกับใครเลยครับ
เลือกสสในระบบบัญชีรายชื่อ
ยังมั่นใจพรรคชาติพัฒนากล้าสี่เขตนี้
จะเป็นเบอร์เดียวกันทั้งประเทศ
เรา
คือถามว่ามั่นใจไหม
ชาติพัฒนาได้เบอร์
เราก็บอกเราก็อยากจะ comeback นะ
14นะครับ
อันนี้ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนให้โอกาสชาติพัฒนา
เบอร์นี้นะ เลข 14 เลขนี้นะ
กล้ากลับมาทำงานให้กับคนโคราชหรือเปล่า
14 กุมภาพันธ์วันไหนครับ
ถ้ามั่นใจว่าชาติพัฒนากล้าเคยทำงาน
14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เลย
ดีๆให้กับชาวโคราชเคยมีผลงานให้กับชาวโคราชในอดีตผ่านมา
จำได้เนาะ เป็นวันอะไรนะ
ก็วันนี้ลองให้โอกาสของชาติพัฒนากล้าครับ
14 กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรักใช่ไหม
ถ้าได้สี่ที่นั่งแล้วแถมจะมีกำไรอีกสักที่นั่งหนึ่งก็ถือว่า
ใช่ไหม
เป็นกำไรหรือเปล่าครับท่านครับ
14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
เรายังไม่ถือกำไรนะผมว่าวันนี้
เป็นวันแห่งความรัก
ต้องถือว่า
แล้ว14เมษาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันอะไรครับ
ให้ประชาชนตัดสินเอา นะครับเรา
วันครอบครัวนะ
ความเคารพการตัดสินของประชาชน
วันแห่งความอบอุ่น นะครับวันแห่งความรักความอบอุ่นความเข้าใจกัน